ล่องลอยลำนาวาฝ่ากระแสคลื่นทาราออกแรงเต็มอัตราร่วมแรงใจสามัคคีมือกำพายแหวกลม
ตอนนี้ 200 เมตรสุดท้ายเฮ้ย
แขนท้าแรงลมไป
ไม่ไหวแล้ว
ล่องลอยลำนาวา
มาเดี๋ยว เอา save
จริงๆเรือแคนูอ่ะแบบยากมากตอนที่ซ้อมอ่ะก็รู้สึกเลยเพราะว่าเป็นคนไม่ได้แบบว่าช่วงขา มีกล้ามเนื้อแข็งแรงขนาดนั้น สามารถทรงตัวได้ไม่ถึงแบบ5วิขึ้นปุ๊บก็คว่ำมันเป็นอะไรที่ยากมากโค้ชพี่บอกว่าทุกคนอ่ะ6เดือนถึง1ปีบางคนอ่ะใช้แค่การทรงตัวอย่างเดียวก็คือ6เดือนเขากว่าเขาจะนั่งได้นิ่ง
เออมันยากกว่าที่คิดอ่ะก็กำลังคิดอยู่ว่าจักรยานยังมีสามล้ออะเรือก็อาจจะต้องใช้วิธีหลักการเดียวกันว่าเรืออาจจะต้องมีสามล้อบ้าง
รวมแรงหลากหลายให้เป็นเพียงหนึ่งเดียว รวมใจเรามุ่งมั่นไป
ตอนแรกที่ได้รับโจทย์มาจากกองละครนะครับ คือเขาให้เราออกแบบดีไซน์ชุดประคองเรือ หรือว่าชุดริกเรือเนี่ยการออกแบบนะครับออกแบบไว้เยอะนะฮะแต่เมื่อผมได้เห็นตัวเรือจริง ๆ แล้วแบบที่คิดไว้ 10-20 แบบเนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย ต้องคิดใหม่หมดเลย เพราะว่าเรือที่ทำมาสำหรับแข่งเนี่ยก็จะมีความบางน้ำหนักน้อย แล้วก็เพียว เรือนี่ก็คือห้ามเจาะด้วย เพราะฉะนั้นอาจจะเกิดความเสียหายได้ ถ้าเกิดเรายึดไม่ถูกจุดโจทย์ค่อนข้างยากนะฮะ เพราะว่าเวลาถ่ายเราก็ต้องไม่เห็นทุ่นอีก ทุกอย่างต้องถูกซ่อนไว้อยู่ใต้น้ำ แต่ดูแล้วไม่ปลอดภัยนะฮะ เพราะมันจมน้ำอยู่เนี่ยโอกาสที่มันจะพลิกเนี่ยก็มี เราก็เลยต้องทำเป็นทุ่นลอย มันก็จะได้แรงในการประคองเยอะกว่าทุ่นที่จมใต้น้ำ ถึงทุ่นลอยปั๊บเราก็ต้องคิดอีกว่าเอาทุ่นไว้ตรงไหน ถ่ายทำถึงไม่เห็น เอาเรือไปทดลองเนี่ยหลายครั้งด้วยกันนะครับ เพราะว่าเราต้อง safety เรื่องความปลอดภัยนะครับ ตอนลองครั้งแรกก็ไม่ประสบความสำเร็จ <laughs> ตกน้ำนี่คือความยากของโจทย์ แบบที่ออกมานะครับ เราก็ทำขอคล้องแล้วก็ส่งผ่านความโค้งของเรือเนี่ยไปที่ทุ่นที่อยู่ด้านหน้าของเรือ ก็ดีไซน์ไว้ให้สามารถใช้กับเรือที่ทรงนี้หลาย ๆ รุ่น แล้วก็สามารถที่จะย้ายตำแหน่งทุ่นให้ยาวออกไปจะไว้ด้านหลังก็ได้ ด้านหน้าก็ได้นะครับ
เป็นไงบ้างโค้งไหม
เรื่องนวัตกรรมของกองถ่ายเนี่ยผมเซอร์ไพรส์มากเห็นอุปกรณ์ที่นำออกมาติดเรือ แล้วบอกว่าเนี่ยคืออุปกรณ์ที่เขาคิดมาเพื่อทำให้นักแสดงสามารถถ่ายทอดเทคนิคการพาย แสดงท่าทางการพายได้ออกมาอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด เมื่อก่อนโค้ชหลายๆคนหลายๆท่านก็อาจจะทำแต่อาจจะใช้วิธีการ rig แบบอื่นอาจจะเอาทุ่นมาผูกข้างบ้างอะไรบ้างตัวผมเองผมทำผมก็ใช้แค่คานไม้ผูกทุ่นโฟมผูกอะไรแบบนี้แต่ก็ยังไม่เคยทำอะไรที่มันเป็นผลงานจริงๆออกมาซึ่งตัวเนี้ยมันสามารถย้ายไปใส่ลำไหนก็ได้อันนี้ผมขอชื่นชมจริงๆเลยในความพยายามของทีมงานที่จะทำสิ่งนี้ออกมา
ก็เป็นนวัตกรรมที่ช่วยในการถ่ายทำนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นครั้งแรกเลยก็ได้ในประเทศไทยที่ใช้อุปกรณ์ริกเรือนะครับ ผลงานชิ้นนี้ผมก็รู้สึกภูมิใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมกองถ่ายด้วยนะครับที่นึกถึงผมเสมอนะครับ
นวัตกรรมตัวนี้เป็นนวัตกรรมที่มีความคิดมีการผลิตขึ้นมาอย่างตั้งใจจริงๆเพื่อจะให้เกิดการใช้งานได้ดีที่สุดและน่าจะเป็นนวัตกรรมการประคองเรือชิ้นแรกที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่ได้สัมผัสมา
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมนาวาค่ะ ชื่อเล่นชื่อพาย เล่นเรือแคนูค่ะ ก็อุปกรณ์เสริมก็คือตัวช่วยพยุง ช่วยทำให้เราทรงตัวง่ายขึ้น ก็รู้สึกโล่งใจนิดนึง เพราะเรารู้สึกว่าเรานักแสดงอ่ะมันต้องแบบโฟกัสหลายอย่าง แต่พอมีริกเรือแล้วมันก็ดีขึ้น หมายถึงว่าเราสามารถโฟกัสกับท่าแล้วก็กับบทกับ inner ตัวละครได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องมากังวลเรื่องทรงตัวมากนักในการพายเรือแคนูครั้งนี้ค่ะ
แน่นอนเลยคือการถ่ายในเรือ การถ่ายทำความเร็วของเรือที่จะต้องเป็นไปตามบทมันยากมากๆ ที่เราจะกำกับให้เป็นไปตามนั้นนะครับ
ก็เลยมีตัวช่วยเป็นตัวริกเรือให้เราช่วยในการพยุง ตอนที่พายเรือคายักกับริกเรือก็รู้สึกว่าเราทรงตัวได้ง่ายขึ้น แล้วก็มั่นใจในการพายมากขึ้น สามารถโฟกัสไปที่การแสดงได้ง่ายขึ้นด้วยครับ แต่ว่าก็จะมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเราอาจจะต้องใช้กำลังมากขึ้นพายยากขึ้นเพราะเราก็ต้องแบกน้ำหนักของริกด้วยในการพายเลยครับ
ริกอะสำคัญมากเพราะว่าแค่ริกห่างนิดเดียวอะการทรงตัวก็มากขึ้นแล้วเพราะว่าหนูเคยทั้งริกแน่นแล้วก็ริกหลวมคือริกหลวมก็คือต้องทำให้เราแบบตัวอย่างเงี้ยอยู่ดีแบบโยกอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีโค้ชพีคอยแบบช่วยอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ
ทุกคนนะครับที่มีความสนใจทั้งกีฬาแล้วก็ยังไม่เคยรู้จักกีฬาเรือพายเนี่ยลองมาติดตามซีรีส์เรื่องนี้ดูนะครับพายสายน้ำแห่งความฝันเป็นซีรีส์ที่ถ่ายทอดความเป็นกีฬาเรือพายทั้งสากลและก็ประเพณีพื้นบ้านของเรานะครับบวกกับเรื่องของสังคมถ่ายทอดความคิดของวัยรุ่นออกมา